สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ 14 ตุลาคม 2564 ในสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้ยังไม่มีการแข่งขัน MotoGP นะฮะ จะกลับมาเจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนู่นนะครับวันที่ 24 ตุลาคมก็เหลือเอาวันศุกร์หน้าละเอาง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆวันศุกร์หน้าจะซ้อมกันที่มิซาโนอิตาลีครับแต่ในสัปดาห์นี้นะครับศุกร์นี้จะมี World Superbike ที่อาร์เจนตินานะครับ แต่อันนี้ค่อนข้างที่จะดึกนิดนึงตามเวลาในประเทศไทยถ้าแข่งจริงก็น่าจะประมาณสักตีหนึ่งกว่าตีสองมันก็อยู่ใกล้เคียงกับอเมริกาฮะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะฮะใน MotoGP ที่อเมริกาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ดึกๆแบบนี้แหละดังนั้นอาร์เจนตินาก็จะเช่นกันนะครับ แต่ประเด็นวันนี้เราจะมาคุยถึงอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมเคยพูดถึงนะครับอัปเดตเรื่องของนักแข่งหลายๆคนน่ะก็แทบจะทุกคนนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์สนามที่อเมริกานะฮะหรือว่า Circuit of the America นะครับชื่ออย่างเป็นทางการของเขาที่สนามโคต้าเนี่ย <coughs> ที่เมืองออสตินเท็กซัส ว่าพื้น track มัน ควรจะปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนฮะโดยเฉพาะในโค้งที่ 2 ไปจนถึงโค้งที่ 11 คือถ้านับระยะทางมันก็ตีไว้ประมาณครึ่งทางอะฮะ ตีไว้ครึ่งหนึ่งของสนามทั้งหมดเลยเดียวเนี่ย จะต้องรีบปรับปรุงเพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะการซ่อมการทำขอบทำอะไรนะฮะในส่วนของแอสฟัลต์เนี่ยทำมาไม่เนียนฮะ มีผลต่อการขับขี่นักแข่งก็ใส่กันเต็มไม่ได้ ก็กลัวนะฮะเป็นความกังวลถึงขนาดว่า ยื่นคำขาดครับจะไม่ลงแข่งที่นี่อีกถ้าเกิดว่าไม่มีการปรับปรุงนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราสื่อสารกันไปเมื่อประมาณ 4-5 คลิปย้อนหลัง ดูเหมือนว่าทางเจ้าของสนามนี่จะไม่ได้รับฟังอะไรทั้งนั้นนะฮะอันนี้ก็คือผมไปตามข่าวมาจากในหลายๆสื่อที่เป็นสื่อ จากต่างประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งในอิตาลีเองหรือในอังกฤษเองเนี่ย ก็จะบอกว่า เหมือนมันจะมีกรณีคล้ายๆกับที่ซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษครับ ทุกคนจำได้ในปี 2018 ไหมฮะว่านักแข่งแทบจะทุกคนเหมือนกันก็จะบ่นเหมือนกันว่าสนามซิลเวอร์สโตนเป็นสนามยุคเก่า ที่พื้น track ก็ไม่ค่อยดีด้วย นักแข่งก็จะบ่นๆมาอย่างนี้ แต่จนแล้วจนรอดนะครับทางเจ้าของสนามก็เฉยนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งนั้น ดูเหมือนที่อเมริกาก็จะเจริญรอยตามซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษในปี 2018 เช่นกัน ก็คือไม่ได้สนใจอะไรทั้งที่ว่า F1 กำลังจะจัดการแข่งขันขึ้นนะครับในวันที่ 24 เนี่ยจัดพร้อมๆกันกับ MotoGP แหละ ดังนั้นความหวังที่จะมีการปรับปรุงพื้นสนามไหมเนี่ย มันก็เลยอยู่ที่นักขับ F1 แล้วฮะ จะต้องไปหวังว่านักขับ F1 เนี่ย จะต้องมี feedback ในทางที่ไม่ดีกับสนามด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นกับซิลเวอร์สโตนนะครับเลยทำให้ผมนึกขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงมันก็ดี เดี๋ยวผมจะเล่ากลับไปกลับมานะครับแต่มันก็จะมี2สนามเนี่ยที่มันเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกัน ในปี 2018 นะครับก่อนที่ F1 จะแข่งเนี่ย MotoGP จะแข่งก่อนแล้วนักแข่งก็ออกมานะครับออกมาในลักษณะนี้แหละ ออกมาพูดว่าเนี่ยมันพื้น track มันไม่ดีเมื่อไหร่คุณจะซ่อมสักทีอย่างนั้นอย่างนี้ไปกับปล่อยทิ้งช่วงนานไป สักพักหนึ่ง F1 มานักขับ F1 ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ จัดเต็มเหมือนกันว่าโอ้โหเนี่ย แทบจะแบบว่า <laughs> ไส้ที่จะเลื่อนแล้วฮะ คือ F1 เนี่ยมันแบบว่าจะต้องนั่งแบบลักษณะไหนฮะมันไม่เหมือนกันนั่งขับรถทั่วๆไปใช่ไหมครับแล้วเวลาเจอหลุมเจออะไรเข้าไปเนี่ยมันก็โอ้โหสะเทือนไปทั้งร่างอ่ะนักขับ F1 ก็บ่นกันมาหลังจากนั้นไม่นานนะครับทางเจ้าของสนามซิลเวอร์สโตนเนี่ย ก็ต้องยอมฮะตามคำขอของนักแข่ง ไม่งั้นก็อาจจะมีการประท้วงการอะไรเกิดขึ้นมันจะ เกิดผลเสียมากกว่าได้ฮะมันไม่คุ้ม ก็ต้องรีบทำดังนั้น ชะตากรรมของสนามโคต้าตรงนี้ที่อเมริกาเนี่ยทุกคนว่ามันจะเหมือน ที่อังกฤษที่ซิลเวอร์สโตนไหม ผมก็ว่ามันก็น่าจะใกล้เคียงนะฮะมันอยู่ที่ว่าเนี่ยอีกวันศุกร์หน้าใน F1 ก็จะลงสนามแล้วนะครับ ก็พร้อมๆ MotoGP แหละ อันนี้ถ้าเกิดว่า feedback มาจากนักขับ F1 เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วคุณจะต้องทำถ้าโดนบ่นเนี้ย โอเคละ ก็ต้องมารอดูท่าทีของเจ้าของสนามนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเจอนักแข่ง F1 บ่นเนี่ยไม่น่าจะรอดนะยังไงก็ต้องทำใหม่ถ้าอยากจัดที่นี่ แต่ถ้าไม่อยากจัดที่นี่แหละฮะมันมีทางออกทางอะไรไหม จริงๆมันก็จะมีอยู่2ทางนะครับทุกคน มันจะมีสนามอยู่2สนามที่มีโอกาสทำได้ นั่นก็คือที่อินเดียนาโพลิส แล้วก็ที่ลากูน่าเซกา โดยเฉพาะสนามหลังนะฮะลากูน่าเซกาเนี่ย เพื่อนๆที่ดู F1 มา10กว่าปีขึ้นไปเนี่ย ก็น่าจะจำได้นะครับว่าสนามแห่งนี้ก็เป็นสนามที่ใช้แข่งขัน MotoGP มาอย่างยาวนานเหมือนกันฮะ ก็คือ ที่อเมริกาสนามโคต้าเนี่ยมันมาแทนที่นี่แหละมันมาแทนลากูน่านี่แหละ ก็คือยกเลิกตรงนั้นไปนะครับแล้วในปี 2013 ก็เอาเนี่ยเป็น Circuit of the America ชื่อนี่สุดๆเลยนะฮะชื่อนี่บ่งบอกแบบอย่างเป็นทางการมากว่านี่คือสนามประจำชาติของอเมริกาเลยแต่กลายเป็นว่าเป็นสนามที่สร้างยังไม่นานนะแล้วโดนบ่นเยอะที่สุดอะ <laughs> ก็นี่แหละฮะ อาจจะพิจารณานะครับลากูน่าเซกาหรือเปล่า แต่มองดูแล้วมันเหมือนที่สนามแรกนะครับที่อินเดียนาโปลิสเนี่ยผมว่าน่าจะยากอยู่ถ้าเกิดว่าเขาจะใช้แผนนี้นะ ถ้านักแข่งเขาไม่โอเคจริงๆสมมุตินะครับสมมุติเล่นๆว่า F1 แข่งจบไป ทางเจ้าของสนามก็โอเคผมไม่ทำอะนะฮะ ผมไม่ทำทั้งนั้นก็คือไม่มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรเนี่ย แล้วถ้านักแข่งเขาประท้วงขึ้นมาจริงๆทางหลบทางแก้ก็คือก็น่าจะเป็น2สนามซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นที่ถ้าจะเป็นแผนนี้นะ น่าจะเป็นที่ลากูน่าเซกามากกว่า มันเป็นสนามใน character ยุคเก่าครับ ใครๆที่ติดตาม MotoGP ยุคนั้นก็จะทราบกันดีนะฮะแล้วก็ใน World Superbike เหมือนกันนะครับก็ยังมีการแข่งขันที่นี่กันอยู่ดังนั้นมัน ค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่า นะฮะค่อนข้างที่จะโอเคกว่าที่นี่แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับมันก็อยู่ที่ action ของทางนักแข่งนะฮะที่จะมีอะไรต่อผมมองว่านักแข่ง MotoGP เขาไม่น่าจะจบแค่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้น F1 ไปเนี่ยน่าจะมีประเด็นต่อมาอีกเพิ่มเพื่อที่จะเป็นการกดดัน เพื่อนๆบางคนที่ดูคลิปผมที่ผ่านมาที่เราคุยกันเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าสงสัยคุณปุ้ยเนี่ยเขามีอะไรกับดอน่าหรือเปล่า มันเป็นส่วนของ ยัดใต้โต๊ะยัดอะไรกันไหมมีการหัวกันอะไรกันไหม มันก็พูดยากครับ ถามว่ามันมีไหมมันก็มีทุกประเทศนั่นแหละจะบอกว่าจะมีแค่ไทยหรือว่ามีแค่ประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนี้คงไม่น่าจะมีหรอกเอาจริงๆนะระบบแบบนี้มันมีกันทั้งโลกฮะ ดังนั้น F1 เนี่ยก็ ทางดอน่าเนี่ยเขาต้องการที่จะเอา F1 เนี่ยไปกลับไปสู่อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ใช่เอา MotoGP ขออภัยฮะพูดผิด ทางดอน่าเนี่ยเขาต้องการที่จะเอา MotoGP เนี่ยกลับไปให้มันได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งที่อเมริกา เพราะว่าในตอนนี้กระแสมัน เริ่มที่จะซาซาไปฮะ จริงๆมันก็ซาซาไปนานแล้วล่ะ ในเมื่อก่อนเนี่ย MotoGP นักแข่งระดับแชมป์โลกหลายคนนะครับมาจากสหรัฐอเมริกาครับ ไม่ว่าจะเป็นเควินชวานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้ลอสันนะฮะเฟรดดี้สเปนเซอร์ โอ้หลายคนนะครับในที่นี่ เวเรนนี่ นะฮะนี่คือแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในยุค 80-90 ครับ หลังจากนั้นนักแข่งจากอเมริกาก็ค่อยๆหายไปนะฮะแล้วก็มาได้แชมป์อีกทีหนึ่งก็ในปี 2000 นู่นฮะจากเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ แล้วก็มาได้อีกทีหนึ่งก็คือ 2006 กับนิกกี้เฮเดนผู้ล่วงลับ พอหมดนิกกี้เฮเดนไปพวกก็ไม่มีเลยครับ นักแข่งใน MotoGP ไม่มีส่งลง ก็จะมีกันใน Moto2 ซึ่งผลงานก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ แล้วดอน่าเขาก็พยายามสนับสนุนเต็มที่นะครับให้มีนักแข่งจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นมาใน MotoGP เสียด้วยซ้ำ รวมทั้ง F1 ด้วยครับ F1 ตอนนี้ก็พยายามไงเห็นไหมคือ พยายามจะทำให้มันกลับไปฮอตฮิตนะครับในอเมริกาเพราะว่ามันเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างไงถ้าเกิดไปตีตลาดตรงนั้นได้ก็ดี ดังนั้นมันก็จะย้อนมาถึงประเด็นเรื่องของการฮั้วกันนะฮะเกิดขึ้นว่าที่มีบางคนบางท่านสงสัยไง เนี่ยคุณปุ้ยแบบสงสัยอเมริกาเขาจ่ายหนักหรือเปล่าดอน่าถึงยอมให้จัด บางท่านก็บอกว่าเอ้าแล้วมันไม่มีการตรวจสอบเหรอ ซึ่งนักแข่งบางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดตรวจสอบปุ๊บเนี่ยไม่ผ่านเลยนะเนี่ย นะฮะ ดังนั้นตรงนี้ดอน่าก็จะถูกเพ่งเล็งอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ้า แสดงว่าคุณไม่มีมาตรฐานในการตรวจสอบสนามเลยเหรอว่าได้ไม่ได้ยังไงกันบ้าง เราอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กครับในช่วงแรกๆนะ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นจาก F1 ไปนะถ้าไม่มีการ action อะไรขึ้นมาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่เล็กแล้วล่ะ เพราะว่ามันส่งผลต่อความปลอดภัยของนักแข่งมันส่งผลต่อ ความสนุกสนานของคนดูอย่างเราที่มองเข้าไปมันก็รู้สึกไม่อินไม่เต็มที่ คือขนาดว่ามองเข้าไปในหน้าจอมือถือหน้าจอโทรทัศน์เนี่ย ยังเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ เพื่อนๆบางท่านยังบอกว่าเนี่ยแข่งไปได้ยังไง ขนาดว่ามองภาพ slow motion นี่โอ้โห รถนี่แบบว่าดิ้น กันแบบกระจายเลยนะฮะ นักแข่งเนี่ยเขา ทนได้ยังไงเขาก็ไม่ทนนะฮะอย่างที่บอกไปแหละมี feedback ออกมาจากหลายๆคน บางคนก็อาจจะไม่ได้พูดตรงๆไม่ได้บ่นอะไรแต่อย่าคิดว่าเขาพอใจนะครับ ยังมีหลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดอยู่ว่าคนนั้นไม่เห็นบ่นเลยคนนี้ไม่เห็นเรื่องมากเลยก็แสดงว่าเขาพอใจเขาชอบสนามนี้มันไม่มีใครชอบหรอกฮะ มันเพียงแต่ว่า สื่อจะไปถามหรือเปล่าหรืออยู่ๆเขาจะไปโพสต์ในช่องทางออนไลน์ของตัวเองของ Instagram ของ Facebook เนี่ยบางคนก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรนะครับถ้าสื่อไม่ได้ถามอย่างเงี้ยอย่างรอสซี่เนี่ยแกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอมีคนไปถามว่าเป็นยังไงบ้างแทร็กเหมือนมีหลุมเนี่ยแกถึงได้ตอบว่าอุ้ยมัน เนี่ยผมเนี่ยก้นผมระบมไปหมดแล้วก็ถึงมีคำพูดแบบแซวๆแบบนี้ออกมา การที่จะไปให้อยู่ๆแล้วจะไปโพล่งไป ด่าไปอะไรเองแล้วไปวิจารณ์อะไรลบเองอันนั้นมันไม่ใช่นะครับอยากให้ได้เพื่อนๆเข้าใจว่าโอ้ยไหนคุณปุ้ยคุณลงบอกมาสิว่า คนนี้ไม่เห็นบ่นเลยแสดงว่าเขาชอบสิ <laughs> ไม่ใช่ฮะมันไม่มีใครชอบหรอกพวกเรายังไม่ชอบเลยฮะใครมันจะไปชอบขับรถแล้วตึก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 สั่นๆอย่างนี้ถูกไหมถ้าชอบก็ ตลกไปแล้ว <laughs> ดังนั้นผมก็ภาวนานะครับให้มันเป็นเหมือนที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษนั่นแหละนักแข่งออกมา action กันเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเจ้าของสนามเขาก็ทนไม่ได้เองครับดอน่าเองนั่นตัวดีเลยล่ะดอน่าเนี่ยนะ ตรวจสอบสักหน่อยเถอะครับคุณจะเห็นแก่ว่าอยากจะไปเอา อเมริกาเนี่ยเป็นแบบว่าไปสร้างความนิยมในอเมริกานะครับ MotoGP ผมเข้าใจตรงนั้นดีแหละแต่อเมริกามันไม่ได้มีสนามเดียวสักหน่อยนี่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับที่ไมอามี่ก็มีนะฮะที่ลากูน่าเซกาเนี่ยก็ยังใช้แข่งขันได้ยังคงอยู่ในมาตรฐานเนี่ย ทำไปสิฮะถ้าเกิดว่าโควต้าเขาจะไม่ทำ ก็เข้าใจว่างบประมาณมันสูงมากละแต่ผมไม่มีข้อมูลครับว่าตัวเลขมันเท่าไหร่ แต่ทุกคนลองคิดคร่าวๆนะครับว่า สนามนี้มีความยาวประมาณ 5.7 กิโลเมตรแต่ถ้าจะต้องปูพื้นทำใหม่หมดเนี่ย ประมาณ2 กิโลเมตรกว่าๆ 2.4.5 เนี่ย2.4 ตีไว้ 2.4 กิโลเมตรเนี่ย ระยะทาง 2.4 มันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ สูงแน่นอนนะครับก็คงจะมหาศาลพอสมควรเลยทีเดียว แล้วทีนี้อย่างที่ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปที่ผ่านมาครับว่าสนามแห่งนี้มันไม่ใช่สนามพื้นแทร็กมันไม่ได้ เรียบสักเท่าไหร่ นะฮะแล้วมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะลาดชันมีขึ้นเนินลงเนินมีอะไรด้วยเนี่ย มันอาจจะยากกว่าสนามที่มันเป็นทางที่แบบว่าระนาบเดียวกันเหมือนกับหลายๆสนามในยุโรปเนี่ยอันนั้นการกระทำมันอาจจะการซ่อมมันอาจจะง่ายกว่าใช่ไหมฮะแต่ที่นี่เนี่ยอาจจะต้องมีการไป ไถไปอัดดินไปอะไรใหม่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาปุ๊บเดี๋ยวมันก็ยุบตัวอีกเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้คือคำว่าเสียหายในตรงนี้มันไม่ใช่ การเสียหายเหมือนกับบางสนามนะครับบางสนามเนี่ยมันอาจจะเจออะไรเข้าไปแล้วมัน จะเป็นเศษยางมะตอยเศษอะไรเนี่ยมันอาจจะกระเด้งกระดอนออกเลยทำให้เป็นผิวขรุขระ แต่ที่นี่มันไม่ได้ว่าขรุขระแบบนั้นที่นี่มันความแน่นของดินข้างล่างเนี่ยมันไม่แน่นมันก็เลยทำให้ยุบลงไปนี่ก็คือปัญหาใหญ่นะครับเขาถึงได้ว่านะฮะมันถึงได้ยื้อกันไปอยู่ความจริงนักแข่งเขาก็บ่นก็อะไรกันอยู่พอสมควรไม่ใช่ว่านี่คือครั้งแรกนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้แต่หวังพึ่งนักแข่ง F1 นะฮะให้บ่นกันเยอะๆหน่อยเนาะอ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะให้ผมเล่าเรื่องราวของคนนั้นคนนี้บ้างเนี่ยอันนี้อยากให้ไปติดตามในส่วนของหน้าชุมชนนะฮะผมก็อาจจะมีการโพสต์เป็นบทความยาวๆไว้ให้อ่านหรือใน Facebook Fanpage นั่นแหละนะแต่ลำพังที่ผมจะหยิบยกประเด็นตรงนั้น ขึ้นมาเล่านะครับเป็นคลิปหลักในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะน้อยนิดดังนั้นก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนักแข่งคนนั้นคนนี้บ้างนะครับแต่ผมไปพูดถึงใน Facebook แทนไงไม่ได้เอามาพูดในที่ตรงนี้ก็คงจะต้องเก็บไว้พูดในส่วนของนู่นแหละฮะการแข่งขันจริงซึ่งก็จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าวันศุกร์หน้านะอาจจะได้ วิพากษ์วิจารณ์ให้มันครบทุกคนทุกทีมกันหน่อยแล้วกันนะฮะทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ